โรงเรียนอนุบาลห้วยกระเจา
สวัสดีค่ะ
โรงเรียนอนุบาลห้วยกระเจา มีห้องน้ำรวมทั้งหมด สิบห้า ห้อง
แบ่งออกเป็นห้องน้ำชาย เจ็ด ห้อง
และห้องน้ำหญิง แปด ห้อง
มีการปรับปรุงซ่อมแซม ดูแลให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ เป็นห้องน้ำที่ได้มาตรฐานตามโครงการสุขาดีมีความสุขค่ะ
และมีการปฏิบัติตามเกณฑ์ ห้า ส คือ
สะอาด สะดวก
สบาย
สะอาดแล้ว สุขาลักษณะ
สวยงาม ตามกระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายการศึกษาแนวทางการขับเคลื่อนสุขาดีมีความสุข
เพื่อเสริมสร้างสุขภาพและความปลอดภัยครับ
เป็นไปตามหลักการสำคัญในการมีห้องน้ำสะอาดสะดวกปลอดภัยค่ะ
และมีพื้นที่ใช้สอยเพียงพอเป็นไปตามหลัก ห้า ส ค่ะ
สะอาด โรงเรียนของเรามีห้องน้ำสะอาด ไม่มีคราบสกปรก ไม่เพาะเชื้อโรค และมีแสงสว่าง ไม่มีกลิ่น ไม่เฉอะแฉะ และไม่เกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำครับ
สะดวก ห้องน้ำของโรงเรียนเรามีทั้งแบบนั่งยอง และแบบชักโครก และมีอ่างล้างมือที่สวยและสะดวกสบายใช้สำหรับทุกคนครับ
สบาย โรงเรียนของเราทั้งครูและนักเรียนสามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันได้ เพราะโรงเรียนของเราสะอาดสะดวกปลอดภัย ซึ่งมีพื้นฐานที่ทุกคนควรจะได้รับ และสบายใจทุกครั้งเมื่อใช้ค่ะ
สุขาลักษณะ ห้องน้ำโรงเรียนของเราถูกสุขาลักษณะ มีครูและนักเรียนดูแลรักษาความสะอาด เพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้เข้าใช้งานด้วยค่ะ
สวยงาม โรงเรียนของเรามีห้องน้ำที่สวยงาม และมีกระจกที่ใสสะอาด ไม่มีคราบน้ำมากวนใจ และยังมีสีสันสดใส ดึงดูดผู้เข้าใช้งานด้วยค่ะ
และนี่คือห้องน้ำของพวกเรา โรงเรียนอนุบาลห้วยกระเจา สุขาดีมีความสุข